Life in Venus อาจจะมีสิ่งมีชีวิตบนดาวศุกร์แล้วฟอสฟีนเกี่ยวอะไรด้วย คลิปนี้เราจะเล่าให้ฟังครับ จากข่าวที่ว่าสงสัยมีสิ่งมีชีวิตบนดาวศุกร์วันนี้เราจะสอนสรุป 10 ข้อให้เข้าใจว่าเรื่องราวนี้เป็นยังไง เรามาฟังกันนะครับ ข้อที่ 1 ก็คือดาวศุกร์เป็นดาวเคราะห์ที่มีบรรยากาศเรือนกระจกร้อนมากๆ อุณหภูมิประมาณ 400-500 องศาเซลเซียส บรรยากาศเต็มไปด้วยกรดกำมะถันซัลฟิวริกแอซิด แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ตอนจากข้อมูลดังนี้ เราก็คิดว่าไม่น่าจะมีสิ่งมีชีวิตบนดาวศุกร์น่าจะมีแค่ดาวอังคารเท่านั้นที่เชื่อกันว่ามีสิ่งมีชีวิต ข้อ 2 ก็คือหลังจากนั้นทีมนักดาราศาสตร์ ก็คือเป็นนักดาราศาสตร์ผู้หญิงชื่อเจนกรีฟส์จากมหาวิทยาลัยคาร์ดิฟแห่งสหราชอาณาจักร ก็เขาไปเจอแถบสเปกตรัมของสารชื่อว่าฟอสฟีนนะครับ ก็คือ PH3 จากดาวศุกร์ก็ได้ตีพิมพ์ใน Nature Astronomy แล้ว อันที่ 3 ก็คือเรื่องทีมนักดาราศาสตร์พบสเปกตรัมของฟอสฟีนในช่วงคลื่นอินฟราเรด ในชั้นบรรยากาศของดาวศุกร์สูงประมาณราวๆ 48-60 กิโลเมตรจากดาวศุกร์ อุณหภูมิชั้นตรงช่วงนี้ประมาณ 0-100 องศาเซลเซียส ซึ่งน้ำอยู่ในสถานะของเหลวได้นะครับ อันที่ 4 ก็คือพบหลักฐานจากกล้องโทรทรรศน์ James Clerk Maxwell Telescope ที่ยอดเขาโมนาเคีย หมู่เกาะฮาวายประเทศสหรัฐอเมริกา แล้วก็ตรวจซ้ำด้วยกล้อง ALMA ก็คือกล้องโทรทรรศน์วิทยุที่ชิลีที่ Atacama Large Millimeter Slash Submillimeter Array นะครับ ข้อ 5 ก็คือฟอสฟีนประกอบด้วยฟอสเฟต 1 อะตอม แล้วก็ไฮโดรเจน 3 อะตอม ปกติมีความเข้มข้นประมาณ 20 ส่วนใน 1,000 ล้านส่วน คือเจือจางมากๆ ปกติสารนี้จะไม่มีสีไวไฟเป็นพิษกับสิ่งมีชีวิตมากๆ ปกติเกิดได้ 2 ทาง คือ 1 อุตสาหกรรม กับอันที่ 2 คือเป็นสิ่งมีชีวิตที่หายใจโดยไม่ใช้ออกซิเจน หรือ anaerobic metabolism ซึ่งจะเกิดโดยการ reduction เป็นกระบวนการทางเคมีตัวหนึ่ง ซึ่งทำปฏิกิริยากับสารอื่นได้ง่ายมากตัวนี้สารฟอสฟีนเนี่ย ถ้าเจอมากขนาดนี้แสดงว่าต้องมีแหล่งผลิตสารนี้ในดาวศุกร์ ซึ่งก็เลยสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตสักอย่างบนดาวดวงนี้ ทางทีมของมหาวิทยาลัยข้อ 6 เขาก็ได้คำนวณจาก MIT นะครับ Massachusetts Institute of Technology ของอเมริกาคำนวณว่าฟอสฟีนเนี่ยควรจะมีเท่าไหร่ ไม่ว่าจะเอาฟ้าผ่าภูเขาไฟแสงอาทิตย์ดาวตกมาคำนวณในสมการ ก็พบว่าจริงๆมันน่าจะเจอแค่ประมาณราวๆ 10% ของ 20 ppb ไอ้ 20 ส่วน ในพันล้านส่วนน่าจะเจอแค่ 2 เพราะฉะนั้นจริงๆข้อ 7 เนี่ยก็คือว่าถ้ามีสิ่งมีชีวิตที่สร้างฟอสฟีนเยอะขนาดนี้จนถึง 20 ppb เนี่ย ก็เลยสันนิษฐานว่าอาจจะมีสิ่งมีชีวิตสักอย่างที่สร้าง ฟอสฟีนขึ้นมาบนดาวศุกร์นะครับ ในอดีตข้อ 8 ก็คือเชื่อกันว่าดาวศุกร์คงเคยมีมหาสมุทรมีน้ำแต่บรรยากาศชั้นเรือนกระจกของดาวศุกร์เนื่องจากความใกล้ดวงอาทิตย์บรรยากาศที่หนาแน่นแล้วก็คาร์บอนไดออกไซด์ที่มากก็เลยทำให้ดาวร้อนขึ้นสิ่งมีชีวิตที่เคยมีต่างๆบนดาวศุกร์ก็คือตายล้มหายตายจากไปเยอะมากแต่อาจจะเหลือบางชนิดเช่นอาจจะมีแบคทีเรียอะไรบางชนิดปรับตัวไปอยู่ในชั้นบรรยากาศของดาวศุกร์ที่มันเย็นกว่าอยู่ในอุณหภูมิประมาณ0 ถึง 100 องศาอย่างที่เขาวัดในเคสนี้ก็เลยอาจจะทำให้เราพบสิ่งมีชีวิตอะไรตรงนี้ได้เจอหลักฐานเป็นหลักฐานทางอ้อมไม่ได้เป็นหลักฐานตรงๆฟอสฟีนเนี่ยเหมือนเป็นแบบอาจจะเป็นของเสียหรือหลักฐานอะไรของสิ่งมีชีวิตแต่ว่าก็ยังไม่ได้ยืนยันว่ามีสิ่งมีชีวิตอยู่จริง ข้อ 9 ขณะนี้นักดาราศาสตร์ก็กำลังตรวจยืนยันฟอสฟีนในชั้นบรรยากาศดาวศุกร์เพิ่มเติมทำแผนที่บนชั้นบรรยากาศของดาวศุกร์ไอ้เรื่องฟอสฟีนตรงนี้ว่ามันมีมากมีน้อยขนาดไหนตอนนี้ไม่มีคำตอบข้อสรุปตรงนี้ก็รอติดตามข่าวกันอีกที สุดท้ายที่สุดข้อที่ 10 ก็คือกล้องโทรทัศน์ JCMT เนี่ย ที่กล่าวไปก่อนหน้านี้เป็นอยู่ในเครือข่ายของ East Asian Observatory หรือ EAO ซึ่งจริงๆแล้วสถาบันวิจัยดาราศาสตร์ของประเทศไทยของเราสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาตินาริตเป็นสมาชิกอยู่ด้วยเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าข้อมูลต่างๆที่เราได้สังเกตดาวศุกร์อะไรกันครั้งนี้รวมกับการศึกษาวิจัยต่างๆในอนาคตอาจจะทำให้นักดาราศาสตร์ไทยได้ค้นพบข่าวอะไรที่น่าสนใจยิ่งไปกว่าข่าวนี้ก็ได้ก็ขอเป็นกำลังใจช่วยกันแล้วกันนะครับ ข้อมูลอ้างอิงทั้งหมดมาจากสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติเว็บอ้างอิงจากของ MIT นะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับก็ยังไงถ้ามีอัปเดตเพิ่มเติมเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังอีกทีครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ฟังจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือกด Subscribe Channel ของเรา Arcturus Astronomer นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป แล้วเรามาติดตามปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ เรามาดูดาวกันให้เป็นใน Channel นี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามเรามาตลอด สวัสดีครับ